องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดพะเยา วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและหลักสูตรทวิศึกษาในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิกเกมและแอนิเมชันและสาขาช่างไฟฟ้ากำลังมีนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนนักเรียนได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ เก้า คน โอกาสนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ โรงเรียนจัดกิจกรรมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทักษะวิชาชีวิตอาทิปักผ้าด้วยจักรปักคอมพิวเตอร์พระราชทานฉลุไม้และตัดสติกเกอร์ด้วยเครื่องมือพระราชทานทำน้ำพริกเด็กดอยผลิตภัณฑ์สมุนไพรขนมอบขนมไทยทำพรมเช็ดเท้าภาพปักชาวเขากิจกรรมศิลปะพิมพ์ฉลุลายลงบนกระเป๋าเสื้อและหมวก ช่วงบ่ายไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบตตี้ดูเมนอำเภอปงจังหวัดพะเยาซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำและไปกลับมีนักเรียนหนึ่งร้อยแปดคนสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการทดสอบโอเน็ตต่ำกว่าเกณฑ์แก้ไขโดยให้ครูสอนเสริมเพิ่มเติมนอกเวลาเรียนและใช้สื่อ ดี แอล ที วี การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสอนเสริมในเนื้อหาที่ครูไม่ถนัด ทั้งนี้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานจ้างครูสอนภาษาจีนเพื่อเพิ่มทักษะภาษาแก่นักเรียน ในการนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานได้แก่ชุดนักเรียนกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้องคมนตรีตรวจเยี่ยมหอพักนักเรียนมีนักเรียนบ้านไกลพักนอน แปดสิบสอง คน คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิ คณะผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนภารตวิทยาลัยผู้แทนสมาคมศิษย์เก่าสวนสุนันทาในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมนักเรียนไทยจีนโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ นายอำเภอปากช่องพร้อมหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอปากช่องและสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ตามที่ได้เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้งในประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อราษฎรจำนวนมากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานมูลนิธิชัยพัฒนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ผู้บริจาคจะได้ลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่ารายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม จบข่าวในพระราชสำ